สมรักเบส รับรางวัลบุคคลต้นแบบ ครุฑสุบรรณกาย และเพชรรัตนชาติ ขอแสดงความยินดีกับสองพ่อลูก สมรักคำสิงห์และเบสรักวนีที่ล่าสุดมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น โดยทั้งคู่ได้รับรางวัล ครุฑสุบรรณกาย และรางวัลเพชรรัตนชาติครั้งที่สอง ประจำปี สองห้าหกห้า ซึ่งจัดโดยสภาองค์กรเยาวชนคนสร้างชาติ และสภาองค์กรวัฒนธรรมไทยอาเซียน โดยเบสรักวนีคำสิงห์ได้รับรางวัลเพชรรัตนชาติ บุคคลต้นแบบตัวอย่างดีเด่น สาขาลูกกตัญญูดีเด่น เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติและวันครู ประจำปี สองห้าหกห้า โดยทางสภาองค์กรวัฒนธรรมไทยอาเซียน ส่วนคุณพ่อสมรักคำสิงห์ได้รับรางวัล ครุฑสุบรรณกาย บุคคลต้นแบบความดีความสำเร็จแห่งปี ประจำปี สองห้าหกห้า จากทางสภาองค์กรเยาวชนคนสร้างชาติ ซึ่งจัดเมื่อวันที่ แปด มกราคมที่ผ่านมาที่ เอ็ม ซี ซี ฮอลล์เดอะมอลล์งามวงศ์วาน โดยมีหม่อมหลวงวันชัยนวรัตน์เป็นประธานในพิธี ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ